สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ การงานการเงินของคุณมากันที่ ธาตุลมมิถุนตุลกุมและความรักล้วนๆ1ถึง16 มกราคม69 นะจ๊ะ เรามาดูล่วงหน้ากันเพื่อให้คุณดูไว้เป็นไกด์ไลน์สำหรับชีวิต เพื่อจะเจออะไร แล้วจะได้ตั้งรับทันเน้นหนักเรื่องความรัก รักดีๆเลื่อนผ่านเลยไปนะคะ โอเคไหม <laughs> อ่ะมาลม งานเงินชีวิตโดยรวมๆและความรักค่ะ มาดูกันซิว่าความรักของคุณเป็นอย่างไรในเดือนนี้ ลม Seven of Pentacles ค่ะ Seven of Pentacles สองดาบสองดาบสองดาบ Queen of Pentacles กำลังทบทวนอะไรอยู่การทำงาน การแก้ไขปัญหา หรือกำลังทบทวนสิ่งต่างๆ ระวังในเรื่องของเงินนิดนึง ในเดือนนี้เงินอาจจะชักหน้าไม่ค่อยถึงหลัง ระวังในเรื่องของขึ้นโรงขึ้นศาลขึ้นโรงพักคดีความ หรือว่ามีการลงนามเซ็นสัญญาเอกสารใดๆก็ตามนะจ๊ะ อ่ะ การตัดสินใจมา เรามาดูกันสิ ช่วงนี้นะ ความรักไม่ค่อยระลึกถึงกัน ไม่ค่อยมีประเด็นเรื่องความรักสักเท่าไหร่ไพ่ออกมาแบบ เรื่องงานเรื่องเงินล้วนๆเลยปากท้องต้องรู้อะไรประมาณนี้นะคะอ่ะมาดูกัน ล่มเมถุนตุลกุม1ถึง16 มกราคม69 ค่ะไพ่ใบแรกเป็น Seven of Pentacles อาจจะกำลังมองถึงการวางแผนในอนาคต พยายามตั้งหลักตั้งตัว พยายามหาทางออกพยายามสำรองอาชีพที่ยั่งยืน เริ่มที่จะสนใจงานสายเกษตรหรือบางคนซื้อที่ดินทำกินหรือการปลูกสร้างบ้านเรือน เกี่ยวกับอนาคตล้วนๆ การวางรากฐานกับสิ่งที่ยั่งยืนในชีวิตในภายภาคหน้า การลงทุนใดๆในช่วงนี้อาจจะเป็นเรื่องที่ดีสำหรับคุณนะ การใช้เงินเกี่ยวกับสายการเกษตรอสังหาถือว่าเป็นอะไรที่เหมาะสมมากในช่วงนี้นะจ๊ะ หรือว่าบางคนมีแนวคิดเกี่ยวกับอนาคตอย่างชัดเจนมากขึ้นค่ะ เช่นอยากจะแบบคิดอยากจะได้บ้านสักหลัง อยากจะปลูกบ้าน อยากจะซื้อที่ดิน อยากจะทำสวนทำเกษตร หรือมันเป็นการสร้างหลักฐานที่ฝันไป <laughs> กำลังคิดฝันเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้อยู่หรือไม่จ๊ะ บางคนอาจจะแบบอยากจะแบบว่ามีชีวิตที่มั่นคงแล้ว อยากจะมีบ้านสักหลัง ถ้ามีบ้านมีที่ดินจะไปทำการเกษตรทำเพือกสวนไร่นาอะไรอย่างเงี้ย คือแบบ อยากจะอยู่ชีวิตอย่างสงบนะคะ บางคนอาจจะมองถึงอนาคตที่จะไปในวันข้างหน้า หรือบางคนอยากได้ที่ดิน อยากได้สิ่ง อะไรอะเรียกบ้าน การเงินตอนนี้ถามว่าการเงินตอนนี้เพียงพอที่จะอยู่ต่อไปไหม ก็ มันยังไม่ถึงขนาดที่ดีขนาดนั้นแต่อย่ากังวลเกินไป ค่อยๆสะสมประสบการณ์ค่อยๆเริ่มต้นวางแผนอนาคตถ้าคุณเห็นอนาคตคุณจะเริ่มเก็บถ้าคุณเห็นความหวังคุณจะเริ่มออมหรือคุณพยายามนำตัวเองไปสู่ความคาดหมายที่ดีการเงินยังชักหน้าไม่ถึงหลังนะจ๊ะคือยังจริงๆมีเงินไหมคุณเป็นคนมีทรัพย์สมบัติเช่นมีที่ดินมีบ้านมีรถมีชีวิตที่สุขสบายแต่เงินอาจจะเป็นเงินหมุนอะไรอย่างเงี้ยมันยังไม่พร้อมขนาดนั้น ยังไม่พร้อมขนาดนั้น มีเรื่องที่คุณต้องตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างอาจจะเกี่ยวกับการทำงานการตัดสินใจไปทำงานอย่างใดอย่างหนึ่งหรือมีทางเลือกสองเส้นทางให้คุณตัดสินใจ บางครั้งคุณไม่ได้อยากตัดสินใจอะไรเลยระวังเรื่องของสุขภาพร่างกายนะจ๊ะคุณไม่อยากตัดสินใจอะไรเลยจริงๆในช่วงนี้ที่เห็นอยู่เนี่ยอยากทำงานที่คุณรักอยากทำงานที่คุณชอบ ไม่อยากถูกบีบบังคับกับสิ่งต่างๆรอบตัวนะคะขอไพ่ขยายสักใบได้ไหมลม คือเหมือนกับคุณอยากจะไปอีกทางการเริ่มต้นใหม่ การเริ่มต้นใหม่เหมือนคุณอยากไปอีกทางความรักดีๆความรักครั้งเก่า ไม่มาเลยเรื่องของงานคุณกำลังต่อสู้บางคนมีข้อแข่งขันมีการแข่งขันมากที่คุณทำงานอยู่คนที่ก็ทำกับคนก็ทำงานแบบคุณก็มีเยอะใช่ป่ะต้องหาเทคนิคหาวิธีการเพื่อจะแข่งขันเอาชนะกับคู่ต่อสู้บางทีก็ไม่ได้ต่อสู้กับชาวบ้านหรอกต่อสู้กับตัวเองนี่แหละอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้น ตัดสินใจดีๆบางทีคุณช่วงนี้มันมีปัญหามีอุปสรรคมาให้คุณต้องแก้ไขให้คุณต้องทบทวน ต้องใจเย็นๆใจเย็นๆใจแข็งๆไว้นะคะคุณจะสามารถที่จะใช้ชีวิต ด้วยความระมัดระวังหรือสามารถใช้ชีวิตให้มัน เดินหน้าไปด้วยความก้าวหน้าได้แต่ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไป ระวังสุขภาพแล้วก็การตัดสินใจ บางทีไพ่ใบเนี้ยมันอยู่ที่เหมือนชีวิตเราจะไปทางไหนอ่ะ มันก็อยู่กับการตัดสินใจของเราเช่นเดียวกันเช่นคุณจะไปทำงานตรงนี้ดีไหมคุณจะไปทำงานตรงนู้นดีไหมมันอยู่ที่การตัดสินใจ บางทีก็ต้องตัดสินใจให้เฉียบขาดหรือบางทีก็ต้องแก้ปัญหาด้วยความเข้มแข็งนะคะคือการตั้งสติสำคัญที่สุดนะแล้วก็การตัดสินใจอย่างเข้มแข็งสำคัญที่สุด อาจจะบางคนอาจจะตัดสินใจในเรื่องของเงินก้อนโตเรื่องเงินหนุนการลงทุนอะไรอย่างเงี้ย นะจ๊ะหรือบางคนอาจจะตัดสินใจในเรื่องของการทำงานการเริ่มต้นอย่างบางสิ่งบางอย่างแต่ว่าทิศทางในอนาคตเนี่ยหลายๆอย่างมัน บางทีมันก็ยัง ยังไม่บรรลุความคิดอะ นึกออกไหมลม เพราะว่าเรารู้ว่าบางทีเราไม่อยากตัดสินใจอะบางทีเราไม่อยากทำสิ่งนี้แต่เราก็ต้องตัดสินใจมันยังคิดวนไปวนมายังคิดวนไกลวนกลับไม่มีที่สิ้นสุดนะจ๊ะ มันอึดอัดนะถามว่าดูเหมือนสุขสบายดีแต่ใจมันอยู่ในช่วงของความอึดอัด คุณอาจจะไปเรียนรู้อะไรใหม่ๆสำหรับชีวิตหรือการเริ่มต้นใหม่ๆคุณอยากเริ่มต้นชีวิตใหม่นะ กับบางสิ่งบางอย่างที่คุณเริ่มมีหวังแล้วนะในใจของคุณคิดว่าถ้าเราเรียนรู้อะไรมากยิ่งขึ้น เรียนรู้อะไรมากยิ่งขึ้นมันจะดีขึ้น การเงินเนี่ยนะค่าใช้จ่ายมากโขอยู่ค่ะแต่ว่าก็มีเงินเข้ามาเรื่อยๆนะเงินก้อนเล็กเงินก้อนใหญ่ๆยังไม่เห็น ก็มีกระแสเม็ดเงินเข้ามาเป็นเงินก้อนใหม่ๆหรือมีความหวังกับการเริ่มต้น กับการเงินใหม่ๆ ประมาณนี้นะจ๊ะอาจจะมีข่าวดีเล็กๆน้อยๆมีข่าวดีถึงรายได้หรือมีข่าวดีกับกระแสเม็ดเงินที่เข้ามาประมาณนี้ ความรัก เหมือนไม่อยากได้ความรักยังคงอยู่ยังจมปลักอยู่กับความสัมพันธ์เดิมๆหรือความรักที่มันพักกายพักใจไปแล้วล่ะคุณไม่เน้นหนักเรื่องของความรักสักเท่าไหร่เสน่ห์แรงนะมีคนเข้ามามีคนมาชอบ มีคนมาแบบค่อนข้างจะศรัทธาค่อนข้างจะเขาเรียกว่าอะไรอะค่อนข้างจะแบบชื่นชมอะคนที่ศรัทธาหรือชื่นชมในตัวคุณเป็นแบบนั้นดีกว่าเขาอาจจะชอบคุณในความแข็งแกร่งในความเก่งความเอาตัวรอดของคุณก็ได้มันอาจจะไม่ได้เป็นความรักที่มาจากสายคนที่รักกันหรอกแต่ว่าอาจจะมาจากความชื่นชอบเลยกลายเป็นความรู้สึกที่ดีๆต่อกันก็ได้เหมือนกัน นะคะความรักในเดือนนี้ ไม่เด่นชัดมากนักบางคนยังตกหลุมดำ หลุมดำหลุมเก่าค่ะยังอยู่ในขั้นตอนของการอยู่ในอารมณ์ความรู้สึกแบบเดิมยังไม่สามารถก้าวข้ามบางสิ่งบางอย่างหรือบางคนก็วนกลับไปหาคนรักเก่าหรือว่าบางคนก็ ยังคาราคาซังอยู่ตรงนั้นยังไม่ใช่เวลาที่คุณ จะมาเน้นหนักเรื่องความรักมีคนเข้ามาทั้งคนเก่าและคนใหม่ อ่ะคนโสดจะมีใครเข้ามาไหมคะ มีสิทำไมจะไม่มีแต่คุณไม่เอาอ่ะมี ทั้งคนใหม่ทั้งคนเก่าทั้งคนมีเจ้าของและคนไม่มีเจ้าของใช่ คุณนะเป็นคนมีเสน่ห์มากๆเสน่ห์ในหน้าตาเสน่ห์ในคำพูดเสน่ห์ในการกระทำเป็นคนเฉลียวฉลาดเป็นคนมีเซนส์ดีเป็นคนมั่นคงในรักมีทั้งคนใหม่คนเก่าเลือกเอาเองเอาเลือกเอาว่าจะไปอยู่ในความสัมพันธ์ตรงไหน ไปอยู่กับความสัมพันธ์แบบเดิมๆหรือชีวิตก็ถอยหลังไปอยู่ที่เดิมหรือว่าจะไปเริ่มความสัมพันธ์ใหม่หรือยอมเปิดใจอะไรอย่างเงี้ย นะจ๊ะก็ลองคิดดูว่าจะไปในความสัมพันธ์ไหน อ่ะ สถานะไม่มี คนไม่มีสถานะยังคงอยู่ในสถานะที่มีความสุข แต่ว่ายังไม่มีสถานะที่ชัดเจนนักค่ะ สุขได้ สุขได้ แต่ถ้าหาสถานะที่แท้จริงไม่ได้ ไม่ได้ อย่างเพราะเราไม่ใช่เหมือนเรายังมีคนที่แบบ เขาเรียกในลักษณะของคนที่ยังไม่เอื้ออำนวยกับสิ่งต่างๆมากนัก เพราะฉะนั้นในสถานะรักนี้ยังไม่โอเค ยังไม่โอเค ถ้าถามว่ามีความสุขไหมกับความสัมพันธ์นี้มีความสุขโดยที่เราไม่คิดมาก แต่ถ้าจะหาสถานะไม่มี รักซ้อนรักสามเศร้า รักซ้อนรักสามเศร้าเป็นไง ถ้าอยู่ในรักซ้อนกับคนมีครอบครัวมันยุ่งยากลำบากใจ กลับไปดีกับครอบครัวเหอะ คุณอาจจะถ้าเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์ซ้อนๆก็เป็นได้แค่คนซ้อนยังไงเขาก็เลือกครอบครัวเขา หรือจริงๆแล้วคุณไปซ้อนเขาแต่คุณก็เลือกครอบครัวคุณเช่นเดียวกันนะจ๊ะ มันเหมือนกับว่า รักซ้อนเนี่ยมันอยู่ในอาการของคนที่แบบ รักเขาชอบเขาคาดหวังกับเขา แต่ว่าเราควรจะทำใจ เพราะว่าเรามีสถานะแค่เป็นคนที่เดินเป็นคู่ขนานแล้วกัน ไม่ใช่เป็นตัวจริงอะนะ ไม่ได้เป็นตัวจริง อ่ะในเดือนนี้ความรักคุณจะเป็นยังไง คิดหนักคิดมากคิดเพ้อคิดฝันตัดใจ รักตัวเองค่ะ รักที่ดีที่สุดคือรักตัวเองค่ะ คือหน้าที่การงานดีชีวิตดีอะไรจะดีเพราะว่าการมีเงิน ความรักมันกินบ่ได้มันกินบ่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปคิดเยอะอะไรที่ไม่ดีในชีวิตตัดทิ้งบ้างก็ได้ค่ะ ไม่จำเป็นต้องไปอยู่ในความแบบ ความคิดวนไปวนมาเราดีแค่ไหน ถ้าเขาไม่รักก็คือเขาไม่รัก เพราะฉะนั้นรักตัวเองให้เป็น ในเดือนนี้คุณจะรักตัวเองเป็นเพราะความรักบางครั้งก็ทำให้คุณเสียใจ ความรักทำให้คุณเจ็บช้ำ เน้นหนักเรื่องของความรักครั้งเก่าโอเคไหม สิ่งที่คุณต้องระมัดระวังในเดือนนี้ ความช่วยเหลือกำลังจะมาบุญที่คุณทำระวังในเรื่องเงินจริงๆทำงานเยอะๆทำงานเยอะๆค่ะ อะไรที่คาดการไว้ยังไม่ค่อยดีนักนะคะ ชีวิตคุณในเดือนนี้อาจจะเกิดการเริ่มต้นใหม่หลายๆอย่าง หรือบางคนมีเกณฑ์ของการเดินทาง การเดินทางไปข้างหน้า หรือว่าการเดินทางไปไหนสักที่หนึ่งเพื่อให้ชีวิตของคุณได้มีความสุขมากกว่าที่เป็นนะจ๊ะ โอเคไหมอ่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description บอกด้วย อย่าลืมดูดวงส่วนตัว แอดไลน์มา @afe0329y แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ